แต่ว่ามันยังไม่ออกมาเมื่อกี้ โอ้โห เป็นไงล่ะ แม่พันธุ์หรือว่าพ่อพันธุ์ดูดิ นั่นนะพ่อพ่อพ่อผู้ผู้ผู้ อายุน้อยอายุน้อย นี่คนผู้ ใช้ได้เลยแต่ว่าโอเค
Sorry ass D J.
โยสับสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียซีนประเกิ เอฟซี นี่ แหล่งหยบไม่บอกใคร เดี๋ยวมากันดูว่าจะได้ไหม แต่ว่าแหล่งนี้เน้นแม่พันธุ์ ถ้าได้พ่อพันธุ์นี่บอกเลยว่าสุดยอดเพราะว่ามันหายาก เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้กี่ตัวทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์และตามมาเลยได้ว่าได้กี่ตัวไป let's go ไปทุกคนลุยกันเลยบิสมิลลาห์ ลองอะไรตรงนี้ก่อน ถือว่ามี ไม่มีเงียบกริบ ในรั้วน่ามีนะแต่ว่าไม่ช้อน เราจะไปช้อนในข้างนอก เพราะว่าข้างในนี้โอ้โหแหล่งนี้มันเดินเสียงมากทุกคน มันลึกแล้วก็ย่ามเยอะด้วย บ้าไปดูกันว่า จะสักกี่ตัวนะอือหือ อือหือไอโฟนสิบห้าบางที เสียงมากๆเลย มาทุกคน มาดูกันว่าจะได้สักตัวหรือเปล่า มาเลย ถือให้ชับๆไว้เอียน ถือให้ชับๆไว้ จะบอกเลยว่าหญ้ารกหนัก อือหือ อือหือ รกแบบนี้ โอกาสจะได้โอ้โหเหยียบมือ เจ็บตีนเอง อือหือ มาดูทุกคน เราจะมาช้อนใต้นี้ก่อนนะ ปาบเข้าไปแต่ว่าที่ตักบังเอียดไอ้นู้นเกินทุกคน อือหือ ที่ตักบังเอียดเล็กเกิน โอ้โหไม่ได้ แต่จริงอ่ะที่ตักใหญ่ๆมันมีลุ้นกว่า อือหือ อือตรงนี้ก็ปื้อเข้าไป แล้วก็ไล่ออกมา อืออือเงียบจิ๊บ อือหมิ่นด้วยทุกคน บอกเลยว่าหมิ่นมาก อือเงียบจิ๊บ อือตรงนี้มีโหวตทุกคน อือ มีโหวตแล้วก็ไม่ได้ด้วย โอ้โหมันอยู่ในนี้อีกแล้วเหรอ จริงเหรอทุกคนอืออยู่นี่เหรอประกาศไม่ใช่ มาดูงี้ว่าจะได้เปล่า ป้าบก็ให้ อืม อืม เรียบร้อยไม่ได้ที่ตักเล็กเกิน โอกาสนี้ วันนี้ ว่าจะได้ไหม มาดู ไม่ได้ อืม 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 เรียบร้อยมึงเอียด ไม่ได้ อืม เตะเข้าไป เตะเข้าไปโอ้โหเนี่ยกิ๊บ อืม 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 เงียบกริบ เงียบกริบทุกคน อืม โอ้ย เพราะว่าที่ช้อนมันเล็กเกินโอ้โหได้มาแล้ว ตัวแกไม่ใช่ ที่ช้อนมันเล็กเกิน อืม ได้มาแล้วทุกคน พ่อพันธุ์หรือว่าแม่พันธุ์ตัวนี้ โอ้พ่อพันธุ์ทุกคนดู บาระคึกเลยทุกคนดูอืม ตัวเติบทุกคนเห็นไหม นี่ทุกคนเห็นไหม บอกแล้วว่าที่ได้มา ถ้าได้มาตัวเติบทุกคน ดูทุกคน อืม เอาเติบแล้วก็ใหญ่ด้วย อืมดู อืม ไปต่อ ว่ามันอยู่ในป่า ทุกคน แต่ว่าที่ช้อนมันเล็กเกิน อืม ถ้าได้นี่คือแบบ ออกมานี่ ถ้าที่ช้อนใหญ่ๆนี่ คือมันจะวิ่งเข้าเลยนะทุกคน อืมเงียบกริบ อืม มาดูกันประมาณ แถวๆนี้ทุกคน โอ้โห อ่า ดึง ช้อนไป อืม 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 ช้อนไปไล่ไป เงียบกริบ อ่า อืม อืมโอ้ยังไม่ได้ ยังไม่ไม่พันเลยนะ อืม ยังไม่ได้ไม่พันเลยทุกคนวันนี้ เหมือนกับว่า ดกมากทุกคนดู โอ้โห ดกด้วย แล้วก็ เสียง เสียงมากทุกคน ลูกมันลูกมัน โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ กลับไปที่เดิม ไม่ได้ ช้อนยากมาก เหมือนกับน้ำว่า เหมือนกับว่าน้ำมันสูง อยากยังไง โอ้ได้มาแล้วทุกคน นี่แหละ แม่พันธุ์ที่ต้องการทุกคนดู อันนั้นนี่ละ เฮ้ย น่าจะพูดตัวหนึ่งไม่มีตัวหนึ่ง นี่คนแม่พันธุ์ได้แม่พันธุ์มาแล้ว แต่ว่าได้พูดมาด้วย ก็ทำนี้แล้วทุกคนดู อืม เก็บเก็บ ดูเกล็ดทุกคนดูเกล็ด ดูสีดูสีอือ บอกแล้วมันเยอะตรงนี้ แต่ว่าตักยากหน่อย ดูมานานดูมานาน ดูดู รู้เรื่องทุกคนเฮ้ย รู้เรื่องเดี๋ยวตักแก้ คือเราต้องไล่ ไล่ปลาให้เข้ามาในนี้ แล้วก็โอกาสที่มันจะเข้าอ่ะ มันก็ยากเหมือนกันนะ อืม อืม มันปลามันเยอะ มันอยู่ในนี้เยอะด้วย อืม อืม เดี๋ยวก่อน อืมได้ลูกมันนะ ซึ่งไม่ใช่พ่อมัน ช้อนยากมาก อืม ยากยาก ไม่ใช่ ไม่ได้ ไม่ได้ โคตรยากเลยนะคน ในนี้มีไหมทักตัว ไม่น่ามีนะ ยากมาก ไม่มี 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 ติดมันทุกคน มันติดไอ้อื่นนะทุกคน ยากมาก น่าจะกลับไปสักรอบเลยกว่าจะได้ แต่ว่าตอนนี้ผลงานก็ดีอยู่ ก็ ถือว่านั่นนะ สามตัวก็พอรู้เรื่อง เพราะมันลำบากมาดูโอเค เดี๋ยวนะที่เลย ถ้ามันมีตัวมันก็จะเข้ามาเลยนะทุกคน เออ เวลาเราวาง วางไว้ เนี่ย ไม่เจอ จริงๆว่าไม่อยากจะกลับมาทักรอบ แต่ต้องกลับมา เผื่อว่าจะได้ โอ้โห นี่ได้ ไม่ได้ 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 โอ้โหได้มาแล้วแม่พันธุ์เห็นแล้วไหมทุกคนความแม่อยู่ที่ไหน ความแม่อยู่ที่นั่น สวยทุกคน สวยงาม อันนี้ละ พ่อสองแม่สอง ต่อต่อ แต่ว่าได้ตัวเลย แต่ว่ามันยังไม่ออกมาเมื่อกี้ โอ้โห เป็นไงล่ะ แม่พันธุ์หรือว่าพ่อพันธุ์ดูดิ อันนั้นนะพ่อพ่อพ่อ ผู้ผู้ผู้ อายุน้อยอายุน้อย นี่คนผู้ ใช้ได้เลยแต่ว่าโอเค เก็บเก็บเก็บ อือหือเห็นไหม เห็นไหม กลับมาแล้วได้ผลไหมทุกคน ได้ผล ไปต่อ ไปต่อ เราต้องไล่มันออกมา จากข้างในทุกคน พอมันออกมาจากข้างในอ่ะ แล้วมันก็ วิ่งเข้าตะกร้าเรา เห็นไหม เนี่ยทุกคน ได้ลูกมัน ที่จริงเราต้อง เดินไม่ได้อีกแต่มันรกมาก ขนาดเดินอยู่ตรงนี้ก็ ติด ติดโคตรทุกคน ดูไหมเห็นไหม ไม่มี ตรงนี้แหละ โอ้โห ข้างนอกมันน่าจะมีมั่ง ข้างนอก ไม่มีนะ ไม่มา ไม่มี ไม่เจอ โอ้โหได้แม่พันธุ์อีกแล้ว แม่พันธุ์อีกแล้ว นี่คนแม่พันธุ์รุ่นใหญ่เลย สวยเลย โอเค โอเค แม่พันธุ์รุ่นใหญ่สวยเลย เก็บแล้วทุกคนรุ่นนี้ใหญ่เพ่เลย สวยเลย อย่างนั้นเลยนะ อ่ะ อือหือ เงียบกิ๊บ โอ้โหได้ปลาอะไรมาทุกคนดู แม่พันธุ์ เงียบกิ๊บ โอเครู้เรื่องพอ แค่นี้พอ <coughs> มาชมผลงาน เป็นไง ผลงานแหล่งนี้ โดนใจวัยรุ่นไหม เดี๋ยวก่อน <coughs> โดนใจอยู่แล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ตามแรงทุกคนเจพี่ผมเปิดดัมเบิลสวย